ผมอยู่พื้นที่นี้มาตั้งแต่เกิดฮะก็สี่สิบกว่าปีฮะส่วนมากก็จะเป็นสวนทุเรียนทุเรียนมันใช้น้ำเยอะ ถ้า EEC มาตั้งในพื้นที่เนี่ยก็กังวลเหมือนกันในเรื่องของอุตสาหกรรมนะฮะเพราะว่าจริงอุตสาหกรรมมันใช้น้ำทั้งปีก็กลัวจะมาแบ่งสรรปันส่วนน้ำเพื่อการเกษตรไปเยอะฮะกลัวจะไม่เพียงพอ ก็อยากจะถามชลประทานนะฮะในเรื่องของการบริหารการจัดการน้ำว่าจะบริหารจัดการน้ำยังไงให้ภาคเกษตรเพียงพอ
ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับเราก็ให้ความสำคัญในทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ EEC หรือพื้นที่นอก EEC เราก็จะมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ชาวบ้านให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้น้ำเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหารชลประทานเรียกว่าคณะกรรมการจัดการชลประทานหรือ เจ เอ็ม ซี ให้มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนในการวางแผนการใช้น้ำและก็การติดตามการใช้น้ำต่างๆซึ่งก่อนที่จะใช้น้ำแต่ละอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีการมาประชุมร่วมกันมาสร้างความเข้าใจร่วมกันว่าในปีนี้น้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำแต่ละแห่งมีเท่าไหร่เราจะจัดสรรให้กิจกรรมใดบ้างจำนวนเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาไหน นอกจากนี้นะครับในพื้นที่ EEC เรามีการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำต่างๆเป็นลักษณะอ่างพวง อ่างเก็บน้ำบางแห่งที่มีปริมาณน้ำมากก็สามารถนำน้ำมาช่วยอ่างเก็บน้ำต่างๆที่มีน้ำน้อยนะครับเช่น ในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเรามีอ่างเก็บน้ำเรียกว่าอ่างเก็บน้ำประแสซึ่งมีปริมาณน้ำต้นทุนมากแล้วก็สามารถนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสเนี่ยโดยสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสมาเติมที่อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ก็สามารถนำน้ำมาช่วยที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลได้โดยระบบ gravity คือไหลโดยแรงโน้มถ่วงของโลก หนองปลาไหลแล้วก็ส่งไปให้กับพื้นที่รับประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่มาบตาพุดหรือว่าพี่น้องเกษตรกรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่รอบอ่างหนองปลาไหลก็สามารถใช้น้ำได้อย่างเต็มที่นะครับให้ความสำคัญตามระดับความสำคัญทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำบางพระที่เราอยู่ตรงนี้จังหวัดชลบุรีสามารถเอาน้ำจากจังหวัดระยองจะมีระบบส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลผ่านมาที่อ่างเก็บน้ำหนองค้อซึ่งจะอยู่ตอนบนของอ่างบางพระจากหนองค้อก็สามารถที่จะส่งโดย gravity มาเติมที่อ่างบางพระได้นอกจากนี้เราก็สามารถเอาน้ำจากคลองพระองค์เจ้าชัยานุชิตเอามาเติมที่อ่างบางพระได้อีกปีละห้าสิบล้านแล้วก็เอาน้ำจากแม่น้ำบางปะกงมาเติมที่บางพระได้ จะมีการเชื่อมโยงระบบข่ายน้ำให้เราสามารถบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอกับทุกภาคส่วนอย่างทั่วถึงนะครับ น้ำในพื้นที่ EEC เนี่ยปัจจุบันเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางอยู่ทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง มีปริมาณน้ำเก็บกักประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอที่จะใช้ในปีปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอีกสัก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า แต่ว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเราจะมีความต้องการใช้น้ำเท่าไหร่ เราก็มีการวางแผนที่จะหาปริมาณน้ำให้มากขึ้น เช่น การปรับปรุงโครงการที่เรามีอยู่เดิมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในอีกส่วนหนึ่งเราก็มีการพิจารณาก่อสร้างแหล่งน้ำใหม่ๆนะครับไม่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ เช่น ปัจจุบันที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มีสร้างอ่างเก็บน้ำกรอกเคียน ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่ อ่างเก็บน้ำหางแมว อ่างเก็บน้ำปะแกด ที่ระยองตอนนี้เราก็มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองโพ ซึ่งจะเป็นปริมาณน้ำที่สามารถใช้ในปัจจุบันและอนาคตที่จะถึงได้ นอกจากนี้เราก็มีระบบสูบผันน้ำจากปริมาณน้ำส่วนเกินที่จะไหลทิ้งลงสู่ทะเลตามธรรมชาติเขาอยู่แล้วเราก็เอาน้ำส่วนเกินตรงนั้นที่ไม่ได้ใช้อะไรเราก็เอาเข้ามาเก็บในแหล่งน้ำที่เรามีอยู่ปัจจุบันเพื่อจะได้เป็นแหล่งน้ำสำรองให้เราใช้น้ำได้อย่างมีความมั่นคงทางน้ำมากขึ้นครับ ทางกรมชลประทานนะครับได้ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการน้ำและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมกรมชลประทานเราจะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทุกด้านไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดแล้วก็มีความพร้อมมีมาตรการต่างๆที่รองรับมีการเตรียมบุคลากรต่างๆสามารถที่สนับสนุนได้ทุกอย่าง กรมชลประทานเรายืนยันว่าเรามีความพร้อมจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาทุกภาคส่วนอย่างทั่วถึงแล้วก็ทันท่วงทีครับ